ภาพได้กลับมาที่งานประชุมผู้ปกครองโดยมีคุณครูใหญ่นั้นเป็นคนจัดขึ้น คุณครูใหญ่ได้พูดขึ้นมาว่า ขอบคุณพ่อแม่ที่มางานนี้นะ ที่นี่ฉันต้องการเรียกพวกคุณเพราะว่า เราได้มีเหตุการณ์เล็กน้อยที่โรงเรียนเกิดขึ้น ก็คือมีเด็กชายป.4 นั้นได้วัดขนาดดินสอของพวกเขา และติดป้ายประกาศผลบนโถงทางเดินที่โรงเรียน ตอนนี้พวกเราตระหนักถึงปัญหานี้ และมีผลกระทบที่น่าเป็นห่วง พวกเราเลยเรียกพวกคุณมาประชุมกันณที่แห่งนี้ แรนดี้เลยยกมือถามไปว่า แล้วพวกเด็กนักเรียนนี่เขาวัดไอ้ขนาดดินสอนี่จากมาตรฐานหรือว่าจากลูกบอลกันล่ะ จากนั้นทุกคนก็ได้เงียบนะครับ และจากนั้นก็ได้มีผู้ปกครองคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าโรงเรียนปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ครูใหญ่ก็เลยตอบกลับไปว่า ตอนนี้เด็กผู้ชายทุกคนนั้นกำลังหลงใหลกับอวัยวะเพศของพวกเขา มันเป็นเรื่องธรรมชาติ เราต้องหาทางออกช่วยให้นักเรียนเข้าใจสิ่งที่พวกเขาทำ แรนดี้ก็เลยเสนอตัวบอกว่าฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ ฉันคิดว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ฉันจัดการเรื่องนี้ได้ แรนดี้เสนอตัวที่จะจัดการกับเรื่องนี้ จากนั้นภาพได้กลับไปห้องเรียนนะครับ ดูเหมือนกับว่าตอนนี้เอริกจะไม่อยู่ในห้องเรียน แล้วก็ได้มีคุณครูคนใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งคุณครูคนนี้ก็คือแรนดี้ เอาละครับ ตัวฮาประจำเรื่องมาแล้ว จะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แรนดี้ได้แนะนำตัวนักเรียนไปว่าสวัสดีนักเรียนทุกคน ฉันชื่อดร.แรนดี้นะ และฉันจะคุยกับพวกเธอสักหน่อยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเมื่อวานนี้ ชายและหญิงสามารถสร้างทารกกันได้อย่างไร มีใครตอบคำถามนี้ได้ไหม แล้วแรนดี้ก็ได้ชี้ไปที่นักเรียนที่ใส่เสื้อคลุมสีน้ำตาลนะครับ เด็กที่ใส่เสื้อคลุมสีน้ำตาลก็ได้ตอบกับแรนดี้ไปว่า พวกเขามีเซ็กกันเหรอคะอาจารย์ แรนดี้เลยตอบกลับไปว่าจริงๆแล้วพวกเด็กผู้ชายมันชอบคิดว่าแบบถ้าเกิดว่าดินสอของตัวเองมันใหญ่อะมันก็จะทำให้แบบผู้หญิงรู้สึกดีอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องสำคัญจริงๆ แล้วแรนดี้ก็ได้บอกกับเด็กๆไปว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือ ความยาวคูณเส้นผ่านศูนย์กลางบวกน้ำหนักส่วนเกินของดินสอนะครับ แล้วก็หารด้วยขนาดของดินสอนะครับ แล้วแรนดี้ก็ได้เขียนสูตรขึ้นบนกระดานนะครับ สูตรอะไรของเอ็นวะเนี่ยแรนดี้ แรนดี้ก็ได้พูดต่อไปว่าโอเค นี่คือสูตรที่เรากำลังพูดถึงขนาดดินสอนะครับ แรนดี้ก็ได้พูดต่อไปว่าเราไม่สามารถใช้เทปวัดได้ เราต้องการเคลื่อนชั่นและไม้โปรเจคเตอร์ด้วย แล้วเขาก็ได้ฉายภาพขนาดดินสอขึ้นนะครับ แล้วก็มีภาพบรรยายเลย มาดูที่กราฟนี่กัน แล้วก็อย่าลืมที่จะทบทวนบทเรียนที่เธอได้เรียนไปวันนี้ด้วยล่ะ นั้นภาพก็ได้ฉายไปที่หมอนะครับ ดูเหมือนกับว่าตอนนี้หมอนั้นกำลังบำบัดกลุ่มคนไข้อยู่นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตไปที่ป้าย 1-3 นะครับ ข้อแรกจะแปลว่ารู้ว่าทำไมคุณถึงโกรธ ข้อที่2จะแปลว่ารู้ว่าอะไรทำให้คุณโกรธ และข้อที่3ก็คือรู้จักวิธีระงับความโกรธของคุณนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องการควบคุมความโกรธ ผมแนะนำให้คุณลองใช้3วิธีนี้นะครับ น่าจะช่วยให้คุณระงับความโกรธได้ดียิ่งขึ้น จากนั้นหมอก็ได้พูดต่อไปว่าก็ขอบคุณพวกเธอทุกคนที่มาวันนี้สำหรับการพยายามที่จะเรียนรู้การจัดการความโกรธ แต่ก็ได้มีคนในห้องคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าเราไม่ได้พยายาม พวกเราไม่มีทางเลือก พวกเราโดนจับมานั่นที่นี่ด้วยเรื่องไร้สาระอะไรพวกนี้ หมอก็เลยพูดกลับไปว่าเราจะเรียนรู้มันไปด้วยกันนะว่าอะไรที่ทำให้เราโกรธและจัดการมันได้ดีขึ้น เราจะไม่ได้รับให้ความเป็นตัวเองของเรานั้นทำให้เราเดือดร้อนอีกต่อไป นั้นก็ได้มีเด็กก๊อตพูดขึ้นมาว่า ง่ายมากทำไมพวกเราทุกคนถึงไม่ไปตายล่ะ จากนั้นก็ได้มีชายคนพูดขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่ามีใครสั่งเนื้อห่วยๆมาเราก็มีเหตุผลดีๆที่จะโกรธเพราะชีวิตมันบัดซบ นี่เป็นวลีเด็ดที่ผมชอบมากเลยในเรื่อง South Park ก็เลยพูดขึ้นมาว่าดูสิสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็แค่หาเหตุผลของความโกรธของเราและเรียนรู้ที่จะควบคุมมันนะ ภาพได้กลับไปที่อาจารย์แรนดี้ตอนนี้นั้นเขากำลังที่จะเขียนสูตรบนกระดานนะครับแล้วก็อธิบายสูตรต่างๆให้กับนักเรียนของเขาได้ฟัง จากนั้นเขาก็ได้ให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั้นอ่านโจทย์ในกระดาษที่เขาแจกไปนะครับ โดยเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ทำหน้าตาเลือดรัดก่อนนะครับก่อนที่จะอ่านโจทย์นะครับแบบเพื่อนก็มอง โดยในเนื้อหาในโจทย์จะมีอยู่ว่าแรนดี้มีดินสอความยาว 4.4 นิ้วมุมของมันคือ 32 องศาเส้นรอบวง 1 นิ้วและมีน้ำหนักของมันคือ 0.5 กิโลกรัม จากนั้นเมื่อแรนดี้นั้นได้ฟังโจทย์นะครับแรนดี้ก็ได้เอาตัวเลขนั้นไปแทนค่าในโจทย์นะครับจากนั้นก็ได้คิดคำนวณออกมานะครับ ก็ค่าที่แรนดี้คิดคำนวณออกมาได้คือค่า TMI ก็คือเท่ากับ 6.3 นะครับเผื่อใครงงนะครับถ้าค่า TMI คืออะไรค่า TMI ในเรื่องของ South Park ครับคือ ค่าที่วัดขนาดมาตรฐานของ อวัยวะเพศชายครับ จากนั้นเมื่อแรนดี้นั้นได้คำนวณค่า TMI เสร็จแล้วนั้นแรนดี้ก็ได้เอาขนาดของตัวเองนั้นก็คือ 6.3 นิ้วไปวัดในกราฟซึ่งก็จะได้ออกมาว่า ขนาดอวัยวะเพศชายของแรนดี้นั้นอยู่ในเกณฑ์ค่าเฉลี่ยนะครับ ก็ได้มีการสรุปคำตอบว่าคือถ้าเกิดว่าอวัยวะเพศชายนั้นมีขนาด 4.4 นิ้วมันสามารถปรับขนาดได้เพิ่มเป็น 6.3 นิ้วแล้วก็เอากราฟออกมาเทียบแบบในรูปนะครับ จากนั้นเมื่อคิดคำตอบข้อนี้เสร็จแรนดี้ก็ได้หันมายิ้มทีนึงครับแล้วฉากก็เปลี่ยนไป หมอก็ได้ทำการบำบัดนะครับคนไข้ที่อยู่ในห้องที่มีอาการหัวร้อนนะครับ โดย ให้คนไข้คนหนึ่งนะครับที่มีอาการหัวร้อนนั้นแบบเป็นคนที่โดนแซนหน้านะครับส่วนอีกคนก็มาแซนหน้าอีกคนนะครับโดยคนที่กล้ามใหญ่ครับก็พูดขึ้นว่าเฮ้ยนี่นายที่กล้ามมาแซนหน้าฉันเพราะว่าเห็นว่าฉันดินสอเล็ดหรือไงวะจากนั้นคนที่แบบใส่หมวกก็พูดกลับไปว่าฉันไม่ได้มีดินสอเล็ดเว้ยแต่ภรรยาของฉันชอบคิดว่าดินสอของฉันมัน เล็ด ทั้งสองคนเริ่มมีอารมณ์ที่เหมือนแบบจะทะเลาะกันหมอก็ได้พูดห้ามโอเคโอเคใจเย็นนี่เป็นแค่การสวมบทบาทเท่านั้น แต่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ทุกคนในห้องนั้นจะหัวเสียแรงนะครับถ้าเกิดมีใครพูดเกี่ยวกับอวัยวะเพศชายที่มีขนาดเล็กนะครับทุกคนดูหัวร้อนเป็นพิเศษเลยหมอก็เลยถามกลับไปว่าเอ๊ะพวกคุณมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องดินสอเล็ดหรือเปล่า ห้องก็ตอบกลับไปว่าไม่ไม่ทุกคนไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการที่ดินสอเล็ดนะครับเอริกก็เลยพูดขึ้นมาว่า ฉันไม่ได้ดินสอเล็ดเว้ยของฉันมัน13นิ้วกันหากินไปดิครับเอริกชานี้13นิ้ว หมอก็ได้ทำหน้าสงสัยนะครับแต่ว่าเนื้อเรื่องก็ได้ตัดไปอีกฉากนึง ตอนนี้นั้นได้มีครูสอนวิชาเพศศึกษาคนใหม่มานะครับ คุณครูก็ได้แนะนำตัวว่าสวัสดีค่ะทุกคนฉันชื่อรีเบคก้านะคะและฉันเป็นหมอจริงๆของเกี่ยวกับอวัยวะเพศนะคะและฉันเสียใจที่คุณได้รับการสอนที่ผิดหน้านะคะในช่วงนี้3วันที่ผ่านมานี้ฉันอยู่ที่นี่และฉันต้องการที่จะอยู่ที่นี่เพื่อให้สิ่งต่างๆมันดีขึ้นนะคะ เวนดี้ถึงกับสบถออกมาเลยครับโอ้ขอบคุณพระเจ้าในที่สุดก็มีคนสอนที่รู้เรื่องจริงมาสักทีนึง รีเบคก้าได้ขึ้นสูตรของแรนดี้นะครับแล้วรีเบคก้าก็ได้ลบสูตรของแรนดี้ไปบอกสูตรนี้มันผิดแล้วรีเบคก้าก็ได้ขึ้นสูตรใหม่ของเขานะครับ เมื่อรีเบคก้านั้นได้สอนไปสักพักแล้วแรนดี้ก็ได้เปิดประตูเข้ามาด้วยอาการหัวเสียอย่างหนัก แรนดี้ไม่รอช้าแรนดี้รีบวิ่งเข้าไปแล้วต่อยหน้ารีเบคก้าทีนึงรีเบคก้าไม่ยอมจากนั้นรีเบคก้าก็สวนกลับแล้วจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ทะเลาะกันต่อหน้าเด่นๆนะครับโดยมีนักเรียนเป็นผู้ชมนะครับแรนดี้ได้ต่อยหน้ารีเบคก้านะครับจนรีเบคก้าได้ล้มลงไปแล้วแรนดี้ก็ได้ซ้ำต่อนะครับซ้ำซ้ำซ้ำต่อยไปเรื่อยๆนะครับจากนั้นก็ภาพก็ได้กลับที่หมอนะครับหมอได้พูดขึ้นมาว่าพวกเราทุกคนต้องการต้อนรับสมาชิกใหม่ของเราแรนดี้ตอนนี้แรนดี้สวัสดีทุกคนสิ แรนดี้ก็เลยตอบกับทุกคนไปว่าเฮ้ยพวกมึงแม่งห่วยแตกป่ะมันมานั่นอยู่ที่นี่ หมอก็เลยตอบกับแรนดี้ไปว่าเฮ้ยตอนนี้พวกเราทุกคนกำลังพยายามระบายความโกรธของเราในรูปแบบที่สร้างสรรค์มากขึ้นทำไมนายไม่ลองทำดูล่ะแรนดี้ความโกรธของนายมีอะไรรบกวนใจอยู่หรือเปล่า แรนดี้เลยตอบไปว่าตอนนี้เขากำลังเครียดเรื่องสูตรคณิตของเขาไอหาที่ไหนมันมาเปลี่ยนสูตรคำนวณวะศัลยแพทย์เนี่ยหรอหรือว่าประธานาธิบดีโอบามาแม่งเอ้ยหงุดหงิดมาก คนในห้องก็เลยพูด topic ที่ไม่เกี่ยวกับบทสนทนาครั้งนี้นะครับใช่แล้วใช่แล้วพวกสังคมนิยมไอ้พวกหัวกระดอเอ้ย ดี้ก็เลยแสดงท่าทีหัวร้อนครับแรนดี้ก็เลยพูดว่าพลังของประชาชนเผามันเผามันแล้วแรนดี้ก็ได้เอาไฟแช็กนะครับขึ้นมาจุดเผาเก้าอี้แม่งเลยนะครับ ได้เราบอกกับแรนดี้ไปว่าแรนดี้ใจเย็นก่อนที่พวกเรามาที่นี่ก็เพราะพวกเราเป็นพวกหัวร้อนนั่นแหละและพวกเรามาที่นี่เพื่อแก้ปัญหาของมันโอเคไหมเราจะแก้ปัญหาของมันไปด้วยกันแรนดี้มันก็ไม่สนใจครับแรนดี้มันก็เผาต่อไป หมอก็พยายามจะพูดให้แรนดี้ใจเย็นขึ้นนะครับแต่ว่าแรนดี้มันก็ไม่สนใจจริงๆจนแรนดี้จุดไฟไปเรื่อยๆจนไฟนั้นลุกแรนดี้ก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วตะโกนฮู้ฮู้ฮู้เอริกที่นั่นอยู่ใกล้ๆก็ตกใจกับแรนดี้ไปด้วยนะครับ แล้วจากนั้นเมื่อเอริกเห็นไฟลุกเอริกก็ทำท่าหัวเสียและปาเก้าอี้ไปนะครับแล้วจากนั้นสมาคมคนหัวร้อนในห้องนี้ก็เริ่มใช้ความรุนแรงกับสิ่งของต่างๆในห้องนะครับจนมันเริ่มติดไฟและเริ่มพันนะครับ นั้นสมาคมคนหัวร้อนพวกนี้นะครับก็ไม่หยุดที่จะก่อความวุ่นวายต่อพวกเขานั้นได้ไปที่บริษัทขนส่งพัสดุของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับเพื่อก่อความวุ่นวายนะครับเหมือนอารมณ์เหมือนเข้าไปปล้นเลยอะจับเป็นตัวประกันเพื่อเรียกร้องเป็นกลุ่มก่อการหัวรุนแรงประมาณนี้ประมาณนี้แรนดี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเป็นอะไรก็ถือไฟแช็กอันเดียวนี่คือจะไล่เผาทุกอันให้หมดเลยครับ ไฟที่เกิดขึ้นนี่เกิดจากแรนดี้คนเดียวเลยเอาไฟแช็กไปเผาทุกอย่าง นี่ขนาดแรนดี้ถือไฟแช็กไปขู่คนคนยังกลัวเลยครับแรนดี้ถือไฟแช็กแค่อันเดียวคนถึงกับหมอบเลย ฉากนี้เอริกก็ไม่น้อยหน้าครับเอาค้อนไปทุบทุบทุบที่ส่งพัสดุครับบางคนก็ถือปืนครับตอนนี้ทุกคนที่อยู่ในสมาคมผู้รุนแรงนี่คือแบบก่อความวุ่นวายกันเต็มที่เลยครับตอนนี้ข่าวของพวกแรนดี้นั้นได้โด่งดังนะครับจนนักข่าวได้มารายงานข่าวเลยนักข่าวได้รายงานข่าวว่าตอนนี้นั้นได้มีกลุ่มการเมืองหัวรุนแรงนะครับได้มีตัวประกันหลายคนนะครับและตอนนี้นักข่าวก็ได้เรียกชื่อกลุ่มของแรนดี้ว่ากลุ่ม Angry Party นะครับหรือถ้าเกิดแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าพวกกลุ่มหัวรุนแรงประมาณนี้แหละครับ และตอนนี้พวกกลุ่มหัวรุนแรงนั้นก็ได้อนุมัติให้นักข่าวเข้าไปคุยนะครับเพื่อเป็นการเรียกร้องส่วนตัวนะครับพอนักข่าวได้เข้าไปสัมภาษณ์แรนดี้นะครับนักข่าวก็ถามว่าพวกคุณต้องการอะไรอะไรเงี้ยแรนดี้ก็เลยตอบไปว่าเฮ้ยนี่คือการเรียกร้องให้ทุกคนโกรธตอนนี้พวกเรา มามากพอแล้วพวกเราจะไม่ยอมอีกแล้วพวกเราจะลุกขึ้นสู้ ก็เลยถามแรนดี้ไปว่าแล้วพวกคุณโกรธเรื่องอะไรกันแน่แรนดี้ก็เลยบอกว่าพวกเราโกรธที่รัฐบาลเสรีนิยมงี่เง่าแล้วก็โกหกชอบควบคุมสื่อแล้วเอริกที่อยู่ด้านหลังเอริกก็ได้พูดขึ้นว่าใช่ตอนนี้พวกเราเกลียดชาวยิวด้วย แรนดี้ก็เลยตามน้ำไปว่าใช่ชาวยิวเหมือนแบบคิดอะไรไม่ออกแบบคนข้างหลังพูดมาก็เลยพูดตามอะไรเงี้ยแรนดี้ก็เลยพูดกลับว่าและฉันก็เกลียดสิ่งของที่รัฐบาลทั้งหมดกำลังทำอยู่ตอนนี้ด้วย นักข่าวก็ได้ถามเจาะจงไปว่าคุณได้ทำให้หลายคนในที่นี้กลัวนะครับแล้วความต้องการที่แท้จริงของคุณมันคืออะไรกันแน่แรนดี้ก็เลยตอบไปว่าอย่างแรกที่เราต้องการก็คือให้ศัลยแพทย์ทั่วไปลาออกนะครับศัลยแพทย์ทั่วไปในที่นี้ก็คือเป็นหน้าที่ตำแหน่งในการผ่าตัดอวัยวะต่างๆนะครับเช่นช่องท้องหรือกระเพาะลำไส้ไหนๆเป็นไงดูมีความรู้ป่ะดูช่องผมไปก็จะได้ความรู้นิดนึงจากนั้นคนในกลุ่มมีคนก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วที่ประท้วงเนี่ยก็เพราะว่าต้องการเห็นสูจิบัตรใบเกิดของโอบามาเฮ้ยอันนี้มันเริ่มไปไกลกันแล้วนะครับแล้วจากนั้นคนในกลุ่มมีคนก็ได้เข้ามาพูดแทรกว่าจริงๆแล้วที่พวกเรามาประท้วงอีกอย่างก็คือต้องการให้แม่ของฉันเลิกขี้ลนลานสักทีนึง ลานในที่หมายถึงเป็นอาการแบบทำอะไรไม่ถูกนะครับเหมือนคนที่เป็นแรปเปอร์คนนี้เขาจะเก็บกดที่แบบแม่เขาชอบลนลานอะไรเงี้ยก็เลยออกมาประท้วงอะไรเงี้ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ยเอริกที่ดูด้านหลังเอริกก็ได้พูดเสริมมาว่าแล้วพวกเราต้องการที่ให้คายไปตายด้วยไปตายซะคายแรนดี้ก็เลยพูดวนนะครับว่าต้องการการลาออกของศัลยแพทย์โรจินโอบามาแล้วก็อยากให้แม่ได้ลนลานแล้วก็อยากให้คายไปตายด้วยอะไรกันวะเนี่ย นักข่าวก็เลยถามมาว่าแล้วบริษัทขนส่งเอกชนที่พวกคุณมาก่อกวนเขานี่มันเกี่ยวอะไรกับรัฐบาลกันหรอ แรนดี้ก็เลยตอบกลับไปว่าไม่ไม่ไม่มันไม่สำคัญหรอกแล้วจากนั้นแรนดี้ก็ได้หันไปข้างหลังแล้วแรนดี้ก็ได้พูดขึ้นว่าฮะเอาจริงดิพวกมึงคิดอะไรกันวะเนี่ยคำพูดแต่ละคำเนี่ย จากนั้นภาพได้กลับมาที่บัตเตอร์นะครับดูเหมือนกับว่าตอนนี้บัตเตอร์นั้นกำลังวัดขนาดอวัยวะเพศตัวเองอยู่โดยใช้ไม้ขึ้นวงกลมนะครับตามสูตรของแรนดี้นะครับที่แรนดี้สอนไว้ข้างต้นแรนดี้ได้วัดแล้วก็ได้จดลงในกระดาษนะครับเนี่ยดูมั่นใจเลยบัตเตอร์แล้วทันใดนั้นจึ้มแม่บัตเตอร์ก็ได้เปิดประตูเข้ามานะครับเห็นลูกตัวเองกำลังทำการบ้านอยู่แม่ก็ถามบัตเตอร์ว่าเฮ้ยลูกกำลังทำอะไรอยู่อ่ะบัตเตอร์ก็เลยตอบว่าตอนนี้ผมกำลังทำการบ้านอยู่แต่ว่าผมไม่เข้าใจมันเลยนี่ผมทำมาครั้งที่4นะแต่ผมคำนวณได้ผลลัพธ์มันต่ำกว่าค่าเฉลี่ย TMI อ่ะ ผมไม่เข้าใจเลยผมรู้สึกโกรธแล้วผมก็รู้สึกหงุดหงิดแล้วบัตเตอร์ก็เดินไปเตะเตียงนะครับด้วยความโกรธของเขาแม่เลยไล่บัตเตอร์ให้ไปใส่เสื้อนะครับแต่ดูเหมือนกับว่าบัตเตอร์จะไม่ยอมทำตามนะครับบัตเตอร์หงุดหงิดแล้วก็เดินวนไปวนมานะครับดูนี่จะเป็น moment ที่นานๆครั้งจะมีนะครับที่บัตเตอร์จะเถียงกับแม่เพราะว่าปกติบัตเตอร์จะเป็นเด็กดีมาโดยตลอด บัตเตอร์ก็เลยพูดขึ้นมาว่าประเด็นคืออะไรแม่อะไรคือจุดสำคัญของชีวิตสิ่งที่สำคัญคือตะโกนใส่ผมแล้วให้ผมยอมไม่ใส่เสื้อผ้านะคือจริงๆแล้วผมมีความฝันผมอยากที่จะขับรถฮัมเมอร์นะนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการนะครับแม่ แม่ก็เลยถามกับบัตเตอร์กลับไปว่าแล้วสิ่งที่ต้องการการขับรถฮัมเมอร์ของเธอมันเกี่ยวอะไรกับการที่อวัยวะเพศของเธอมันเล็กล่ะจากนั้นก็ได้มีเสียงคนขับรถฮัมเมอร์ดันขึ้นอยู่หน้าบ้านนะครับแม่กับบัตเตอร์ก็เลยวิ่งไปดู จากนั้นเสียงคนขับรถฮัมเมอร์ก็เลยพูดขึ้นว่าเฮ้ยทุกคนที่มีความโกรธตอนนี้พวกเรากำลังจะระดมความโกรธเพื่อโค่นล้มอเมริกากันเข้าร่วมกับพวกเราเพื่อต่อสู้ซะแล้วจากนั้นก็มีรถอีกหลายคันตามมาแล้วก็ชวนให้เข้าร่วมต่อสู้กับกองกำลังหำเล็ดนะครับจากนั้นภาพได้กลับไปที่อเมริกาดูเหมือนกับว่าตอนนี้อเมริกานั้นกำลังที่จะหารือข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องผู้ก่อการร้ายคนนี้อยู่โดยในตอนนี้ สรุปบนโต๊ะประชุมนะครับ ก็มีรายงานมาว่าพวกเขาโกรธมาก พวกเราก็ทำให้พวกเขาหยุดโกรธตอนนี้เลย จากนั้นหมอที่บำบัดความโกรธนั้นก็ได้รีบวิ่งเข้ามาในห้องนะครับ เพื่อได้อธิบายต้นเหตุของปัญหาเรื่องนี้นะครับ หมอได้บอกว่าเฮ้อตอนนี้ฉันได้เข้าใจแล้ว ระดับความสัมพันธ์ระหว่างความโกรธกับค่า TMI นะครับ แล้วหมอก็ได้ขึ้นสูตรความโกรธนะครับว่าค่า TMI มันเท่ากับความยาวคูณความกว้างหารด้วยมวลยกกำลังสองนะครับ แล้วหมอก็ได้อธิบายให้เห็นว่าดูสิว่าเราทุกคนน่ะหาเหตุผลใหม่อยู่เสมอเพื่อโกรธหมายความว่าพวกเขาส่วนมากมีขนาดอวัยวะเพศที่เล็กนะครับ คือกำลังจะสื่อว่าคนหำเล็กนี่คือแบบโกรธง่ายอะไรประมาณนี้แล้วคนที่นั่งอยู่บนโต๊ะนะครับ ก็ได้บอกว่าทฤษฎีของคุณน่าโอเคนะ แต่มันไม่สำคัญหรอกค่า TMI เป็นสมการเป็นความจริงของวิทยาศาสตร์ มันคงที่และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีอะไรที่สามารถเราทำได้ในเรื่องนี้เลย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ามันกำลังล้อเกี่ยวกับคนที่แบบมีขนาดหำเล็กแล้วแบบเราไม่สามารถไปช่วยอะไรเขาได้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะ พอหมอได้ยินอย่างนั้นหมอก็แบบ เรายังทำอะไรไม่ได้จริงๆงั้นหรอ จากนั้นก็ภาพก็ได้กลับไปที่กลุ่มหัวร้อนนะครับ Angry Party นะครับ ได้มีคนในกลุ่มถามแรนดี้ว่า เฮ้ย เรารอมานานแล้วด้วยแรนดี้ เราเริ่มฆ่าพวกมันทีละคนกันเลยไหมตัวประกันก็บอก เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นได้โปรด โดยในภาพเราจะได้เห็นเอริทยิ้มอย่างมีความสุขนะครับ เอริทก็ได้พูดขึ้นมาว่า เอ้ยไอพวกรัฐบาลเนี่ยมันยังไม่เห็นให้อะไรในสิ่งที่เราต้องการเลยนะเว้ย จากนั้นทีวีก็ได้เปิดขึ้นนะครับ โดยมีข้อความจากแพทย์นะครับ ได้ออกมาบอกว่า เฮ้ย เพื่อนชาวอเมริกาอย่างที่คุณทราบนะ ว่าค่า TMI นะมีมานานแล้วเพื่อให้สามารถวัดขนาดอวัยวะเพศอย่างแม่นยำได้ โดยมีสูตรความแม่นยำมาเป็น 10 ปีแล้ว และว่าเนื่องจากข้อมูลล่าสุดที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับ ตอนนี้ใครที่มีค่า TMI มากกว่า 1.5 นิ้ว ย้ำนะว่า 1.5 นิ้ว ถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับไอ้แพทย์คนนั้นก็ได้หยิบกาปั๊มขึ้นมาแล้ว ปั๊มอนุมัติปุ๊บ จากนั้นแรนดี้กับกลุ่ม Angry Party ของเขานะครับ ก็ทุกคนก็มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มขึ้นนะครับ เหมือนกับว่าพอปรับแล้วทุกคนจะอารมณ์ดีขึ้นนะครับเราจะสังเกตที่เอริทได้นะครับ เอริทจะไม่ยิ้มคนเดียวครับ แรนดี้นี่ถึงกับร้องเพลงออกมาเลยนะครับในฉากนี้ โดยเนื้อหาใจความเพลงของที่แรนดี้ร้องคร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณว่าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงกันมันจะมา และมีความตื่นเต้นในอากาศประมาณนี้ครับ แล้วทุกคนก็ต่างเต้นรำกันอย่างมีความสุขครับ ขณะที่เต้นออกมาตำรวจที่ล้อมรอบอยู่ข้างนอกนี่คือแบบยังดีใจออกมาเต้นด้วยเลยครับอู้ขนาดใหญ่แล้ว เย้ และในฉากที่ทุกคนกำลังมีความสุขอยู่นั้น เอริทก็ได้วิ่งออกมาด้วยความโกรธคนเดียวนะครับ แล้วบอกคือของกูยัง 1.3 นิ้วอยู่เลยนะเว้ย คือของกูยังขนาดเล็กใน TMI อยู่เลยนะเว้ย แล้วก็ยืนกออกอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็เป็นอันจบ South Park ในตอนนี้ครับ โดยจะเป็นเสียงแรนดี้ร้องเพลง America Come Back นะครับ
America is back.